ผีอยู่ไหนก่อน
มันไล่เราอยู่มันไล่เราอยู่
โอเค
เอ้ยจุกแบบ step 40 ต่อ 50 step อะไรวะ
ไปทางไหนแล้วอ่ะ
อ๋อไม่รอดแล้ว เอาเราก็อยู่ในบ้านไม้นะ
มันไปหา มันไปบ้านไม้แล้ว
ใช่เหรอ นั่นไงโดนเลย
นั่นไง
อ่ะเฮือโอ้แม่งล่องหนมา
เฮ้ยก่อนเหมือนเห็นแบบๆใครเดินมา
เอ้ยไม่มาแล้ว
ไม่เอาอีกแล้วไม่จับสแกกูอีกแล้วไอ้เหี้ย
สวัสดีครับวันนี้นะครับมาอยู่กันกับเกม Propnight Episode 2 นะครับซึ่ง part ที่แล้วเนี่ยผมได้เล่นเป็นผีไร้หน้าไปนะครับในวันนี้เนี่ยผมเอาเพื่อนมาเล่นด้วยเหมือนเดิมฟังนั่นเอง
สวัสดีครับผม
โอเคครับวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเป็น Survivor นะครับมาลุ้นและรับชมกันโอเคเริ่มกันเลย
ไป
โอ้โหมาอยู่กันในด่านแคมป์นะครับคุณผู้ชม
ด่านนี้
มา
กว้างแต่ก็หาง่าย
ใช่
และก็มาพร้อมกับผีที่ OP ที่สุดในเกมเดนนัน
<laughs>
เล่นทุกตาเจอทุกตาเนี่ยกับไอ้สองตัวเนี้ยวนอยู่สองตัว
เออ
ใช่ก่อน
นี่เลยใช่
Yes.
เรื่องจริง มา พบกับสาวน้อยเกมเมอร์นะครับคุณผู้ชมครับ ผมคือสาวน้อยเกมเมอร์ที่จะพาทุกท่านออกไปจากที่นี่เองปลอมตัวเป็นอะไรได้บ้างไก่กุ๊กกุ๊กโอเค ไปปลอมตัวเป็นไก่กุ๊กกุ๊ก
สภาพฮอทดอก <laughs> เกมนี้ผีอะไรนะ ไอผีเอ้ย เชี่ยเอ้ย
เจอเหรอ
แม่ง jump scare กูแม่ง wind walk ไอสัตว์ อันนี้ เอาไปหนึ่งแชะไปแล้ว อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์มันไปแล้วก่อน
โอ้ยเกือบ ดีนะพี่เป็น
มันไปบ้านไม้แล้ว
ดีนะเป็นไก่โอเคโอเคจะได้ปั่น
มันไปบ้านไม้ โอ้ หัวใจจะวายไม่ชอบ jump scare ตัวเนี้ย
เออใช่ คุณผู้ชมครับเกมนี้ต้องใจเย็นๆนะ
ตะกี้ขอโทษสำหรับคำหยาบนะครับพอดี จะดุ้งนิดหน่อย
<laughs>
กำลังปั่นไฟเลยแม่งมาตาเอ๋ข้างหลัง เฮ้ยก้อนมันไหมแล้วอยู่ในบ้านเดี๋ยวเขาไปอยู่อีกฝั่งนึงนะ
โอเคเราปั่นอยู่ใกล้เสร็จแล้ว
เครื่องนี้เสร็จแล้วหนึ่งเครื่องก่อน
โอเคเยี่ยม
สวยๆเลย
เครื่องนี้ใกล้จะเสร็จแล้วเหมือนกันอุ้ยตกใจหมด <laughs> ใครวะ
ใส่กรอกใส่กรอก เอาไว้ใส่กรอก โอเคสวยไป
ไปเป็นไก่กุ๊กกุ๊กอุ้ยมันเล่าหัวตาพังไปแล้วมันเล่าหัวตาพังไปแล้ว
ว้าวว้าวว้าว
เฮ้ยเราไป
เอาไงเอาไงเอาไงอ่ะโอ๊ย
ฟังรอไปแล้วเราไป โอ้ เราช่วย
มึงไงต้องกระโดดให้โดนหัว
เราไปช่วย
ตอนนี้มันเหมือนจะไปหาเพื่อนเพื่อนปะระวังต้องหลบด้วยนะหลบมีดด้วย
โอเค
เอ้ยก่อนเพื่อนก็จะมาช่วยเหมือนกัน
อ่า โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปปั่นไฟเลย
ไปปั่นไฟเลยไปปั่นไฟเลยเพื่อนมาช่วยแล้ว ผีมันเฝ้ากูอ่ะก่อนอีกแล้วอ่ะ
โอเคเยี่ยมเยี่ยม
ช่วยเลยเพื่อนช่วยเลย
มันมาแล้ว
โอ้ ผีอยู่ไหนก่อน
มันไล่เราอยู่มันไล่เราอยู่
โอเค
เอ้ยจุกแบบสเต็ป40 ต่อ 50สเต็ปอะไรวะ
ไปทางไหนแล้วอ่ะ
โอ้ยไม่รอดแล้ว
ก่อนหนีได้ไอ้ก่อนลากผีมามัน
หนีได้หนีได้หนีได้เรารอดเรารอดโอ้ยคุณผู้ชมผมรอดผมรอด
ไป ไอ้เหี้ยเอ้ยกูตกใจแยะไอ้เหี้ยผีแม่ง jump scare กูไม่เป็นเหี้ยอะไรกูตายแล้วก่อน
เอา
ผีแม่ง jump scare กู3 ทีติดติด
ซื้อ item ครับถึง 1,000 แล้วโอ้โหได้โคตรกระจอกเลย
โอ้โหผีแม่งทำกูหลอนหมดแล้วเนี่ยตอนนี้กูหัวใจจะวายว่ะขออภัยนะครับสำหรับคำหยาบนะครับคือแบบ ใจผมจะวายแล้วนะครับ
หัวใจจะวาย
จริงแม่ง jump scare แบบพุ่งมาแบบพุ่งก้อนมันอยู่ตรงกูก้อนอยู่ตรงบ้านไม้
โอเคโอเคเราปั่นเลยเราปั่นเลยเอาเราก็อยู่ในบ้านไม้นะ
มันไปหา มันไปบ้านไม้แล้ว
ใช่เหรอ นั่นไงโดนเลย
เออนั่นไง
อ่ะเฮือโอ้แม่งล่องหนมาแม่งล่องหนมา
ใช่กูบอกเลยมัน jump scare เก่งมากไอ้ตัวเนี้ยระวัง
ปัดโถเอ้ยอุตส่าห์จุกได้
แต่เพื่อนเราปั่นไฟกันไม่ได้เลยเหรอวะ เดียวครับ
ตกใจจริงครับ คือสติต้องมาครับระวังมีด หลบในต้นไม้ก่อนน่าจะเนียนอยู่แหละ โอ้ย
ผีมาอีกแล้ว
เหลืออีก3เครื่องคุณผู้ชมยาวไปยาวไป
อีก3เครื่องเพื่อนเรามันอยู่แถวไหนกันอะผีอยู่แถวไหนก่อนเห็นบ้างปะ
ผีอยู่แถวไหนไม่เห็นเลยไม่เห็นเลย No light we well เราปั่นไฟเลยแล้วกัน ในเมื่อผีไม่มาเราก็ปั่นไฟเลยนะ โอเคเยี่ยม
เพื่อนเราไม่ได้สักเครื่องเลยเหรอ
พุทโธธัมโมสังโฆ
เฮ้ยก่อนเหมือนเห็นแบบๆใครเดินมา
เอ้ยไม่มาแล้ว
ไม่เอาอีกแล้วไม่ jump scare กูอีกแล้วไอ้เหี้ยมันเป็นโรคอะไรวะไอ้ที่เนี่ยหลายทีนะไอ้สัส
อุ้ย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 เรารอดเรารอดเราว่าเราไม่รอดแล้วล่ะเราไปดีกว่า
ก่อนมันเจอสเต็กกระโดดข้ามเต็นกูก่อนมันเจออ้าวอ้าวไก่ติดไอ้เหี้ยไก่ติดเต็นไอ้ก้อนไก่ติดเต็น
ปอเป็นไก่ ปอเป็นไก่
ไอ้ก้อนไก่ติดเต็นกูตาย
อุ้ยเรา เรารอดอยู่เรารอดอยู่
โอ้ย
ใครว่าอยู่ตรงเอาเรียบร้อยรถ survivor อาเฮือฟ
เอ้ยอะไรอ่ะแม่งโอ้โห โอัเคครับ
ง อาเฮือแล้วจะโอ้ยเห็นอยู่ตรงหน้าต่าง ตีดิงตีดิง
ไม่เสร็จแล้วเพื่อนเอ้ยมาปั่นตรงนี้ทำไมเนี่ย
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่โอเคเยี่ยม มาเพื่อนมาช่วยละ นี่คนนี้ชื่ออุลาลกะโอ้ยโดนแล้วอุลาลกะ นี่เนียนอยู่เนียนอยู่ เอ๋เนียนครับเนียนสเต็ปเนียน เฮ้ยไปแล้วไปแล้วเราไปปั่นอันนู้นดิรออะไรอ่ะ
เออก็อันนี้จะเสร็จแล้วเว้ยอันเนี้ย
ใช่
โอเคจะเสร็จแล้วได้แค่ครึ่งเดียว
อีกนานเลย ปั่นไปมองผีไปครับคุณผู้ชมครับ
ถือว่าทำได้ดี
เป็นไง ถือว่าทำได้ดี
เราต้องเสร็จอ่ะ เออมาอีกแล้ว
ปุ้ง
เออ
เรียบร้อย
วู้ก่อนไหม
ไป อุ้ยจุกดิ
ไม่เนียนเลย ไม่เนียนเลย
เนียนไหมเนียนไหมเฮ้ยมันไม่รู้มันไม่รู้
ไม่เนียนเลย
เฮ้ยหายไปแล้ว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  เป็นไงเมื่อกี้ตันได้โคตรเท่อะ
สวยก่อนไปเครื่องเดิมให้เสร็จ เฮ้ยเหลือเครื่องเดียวก่อนเราต้องจูได้แล้วเนี่ยชิวๆมันอยู่กับเพื่อนเรามันอยู่กับเพื่อนเรา
ได้ โอเคโอเคดูไว้นะดูไว้นะ
เหมือนจะอยู่กับเพื่อนเราแต่ไม่รู้ใช่หรือเปล่า
อืม อืม
เหลือเครื่องเดียวจะเสร็จแล้วถ้ามาตรงบ้าน แดงๆอ่ะกลางแมปอ่ะ
อืม
เอ้ยมันอยู่กับเพื่อนเราในบ้านไม้มั้ง
บ้านไม้หลังเนี้ยเหรอ
ไม่ใช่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 
อ๋อโอ้ยเอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วนั่นไงเหลืองๆอ่ะอ่านละ
เอาให้ได้เอาให้เสร็จเอาให้เสร็จเอาให้เสร็จเกมนี้แหละนะครับเราจะ
เสร็จแน่เสร็จแน่อันเนี้ย
รอดชีวิตนะครับ
<laughs> ปันใจเกินเนอะ
ต้องรอดต้องรอด ไปอีกเครื่องนึงตรงกลางก่อนตรงกลางเดินไป
อืม นี่นี่นี่ตรงกลางตรงกลาง
เดินตรงไป
เอาในบ้านเลยไหมล่ะ
นั่นอันนั้นแหละเออเห็นปะตรง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมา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 
ไหนอะ มันเห็นแล้วก่อนไม่เนียน
ใช่เหรอ เนียนเออสวย
เออกระโดด กระโดดกระโดดข้ามเต็นท์กระโดดข้ามเต็นท์กระโดดข้ามเต็นท์
จุกกระโดดกระโดดข้ามเต็นท์ปึ๊บปึ๊บ เออกระโดดข้ามเต็นท์
เออสเต็ปจุ
กระโดดปึ๊บปึ๊บกระโดดเข้าบ้าน
เออ
อย่าล้นอย่าล้นอย่าล้น
ไป สวยเพื่อนเรา
อืม
โอเค
อืมอืมได้อยู่ปะเนี่ยได้อยู่ปะเนี่ย
หาที่แอบเลย ไม่เนียนก่อนเมื่อกี้มันกระตี้เพื่อนเราตรงนี้แหละ
อ่ะ นี่
เออสวยสวย แจ๋วแจ๋ว
เอาเลยปะล่ะ
เอ้ยเอ้ยมันอยู่ตรงรถบัสกับเพื่อนแล้วไปเลยไปเลยไปเลย
โอเคโอเค เนี่ยปั่นอยู่
สวย
เนี่ยเดี๋ยวไปล่าในคอมเอา
เฮ้ยมาแล้วก่อนหมอนมาแล้วไป
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ววะทำไงดีอะ
ปิดประตูกลายเป็นคนกลายเป็นคน
เฮ้ยไปเป็นตัว ไอ้คนไอ้คนดิไอ้คนไป
สวยไปประตูสวยไปวิ่ง
ดูสวยไปวิ่ง
วิ่ง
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 ขวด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 
ขวด เฮ้ยได้อยู่ปะเนี่ย
ไม่ได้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 กลายเป็นคนกลายเป็นคนไม่
อ้า
เพื่อนเราแม่งไกลเอ้ยเพื่อนเรามาอยู่ข้างๆเราเลยก่อน
เฮ้ยมันล่องหน โอเคไหน
เนี่ยเป็นไม้เนี่ยขวามือเนี่ยเห็นปะเหลืองๆเออเฮ้ยเฮ้ยก่อนอย่าวิ่งหาผี
โอเคโอเค ไม่ทันแล้ว
เข้าบ้านไปเข้าบ้านไปก่อนเข้าบ้านไป
มันเป็นไงวะเรา
อย่าเพิ่งปิดประตูนะ
ไม่กล้าหันไปมองไง
ไม่เป็นไรเออสวยก่อนตรงไปออกหลังบ้านไป
หลังบ้านนี่นะ
ออกหลังบ้านไปเออ แล้วเดี๋ยวบอกแล้วเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายโอเค
เออกระโดดข้ามเลย เห็นตรงกลางป่ะสีแดงๆอ่ะ
โอเคโอเค
ตรงนั้นอ่ะมันซ่อมไว้แล้วมันสามารถแอบได้
ไหน
ไม่ใช่ตรงนี้ไปอีกเออเนี่ยไอ้แดงๆข้างซ้ายมืออ่ะ
ไม่ใช่นะ
เห็นปะ เออตรงนั้นอ่ะ เข้าไปเห็นปะเห็นประตูปะเข้าไป
โอ้นี่โอเค
เออตรงเนี้ยแหละตรงเนี้ยเราเพื่อนปั่นไว้เนี่ย
มันมาปะเนี่ย
เพื่อนเรามันรีบหนีไปไหนวะ มันมีแล้วเหรอ
มันมาแล้ว เห็นอยู่เมื่อกี้แวบๆเอาให้ดีวะเอาให้ดี
เฮ้ยมันอยู่กับเพื่อนก่อนปั่น
ปัน
เฮ้ยก่อนซ้ายมือมึงเห็นปะ
มันมา โอ้โหออกมาแล้วไง
เดี๋ยวกลายเป็นคนก่อน ปั่นดีๆปั่นเลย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 มาไล่เพื่อนอยู่
เฮ้ยนั่นเพื่อน
เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนมาหามึงโอ้ยเพื่อนมาหาโอ้ไป
เอ
วิ่งวิ่ง
อเต็บจุกก่อน
วิ่ง
เต็บจุกปุ๊บปุ๊บ เต็บจุก
สวย เฮ้ย กระโดด กระโดดเข้าพุ่มไม้กระโดดใส่หน้ามันผ่านแล้ว
โอ้ยอะไรเนี่ย ปั่นไฟไปปั่นไฟไปเพื่อน
โอ้เพื่อนปา item ไม่โดนโอ้
เฮ้ยมันติดปะเนี่ย
สวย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  สวยเอ้ยเพื่อนไม่มาปิดประตู ได้ปะลงได้ปะสวยก่อนวิ่งวิ่ง
ไปดิ วิ่งดิ
วิ่ง
วิ่งดิ
อย่าเพิ่งแปลงร่างเป็นของนะรอไอ้นี่หมดก่อน
หมดแล้ว
ไปกระโดดไปเลย กระโดดขึ้นรถบัสได้ปะวะ
โอ้โห โอ้โหติดอะไรเนี่ย
เฮ้ยสวยเอ้ย
สวย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอยู่กันไหนอะอยู่ไหนอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
สวยอยู่บนหลังคาอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
บนหลังคาเอาไปไม่ได้วะไปไม่ได้เอ้ยจะล่วง
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เฮ้ยมันอยู่เนี่ย
เอ้ย เพื่อนเราจะปั่นเสร็จแล้วก่อนเพื่อนเราจะปั่นเสร็จแล้วใกล้ได้ออกแล้ว
เออ
เป็นคอมแล้วอยู่นิ่งๆเฉยๆนิ่งๆ
เฮ้ยเสร็จแล้วปะเนี่ย
ประตู
ตู้เฮ้ยมันอยู่นู่นมันอยู่นู่นเฮ้ยไปดิจังหวะเนี้ย
เอาประตูที่มันไม่อยู่อ่ะ
มันไปด้วยแล้ว
Run.
เฮ้ยติดอะไรเนี่ย
สวย ไป
ถ้ามันมาล่ะ
เปิดประตูเปิดประตู มันยังไม่มา มันอยู่กับเพื่อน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 
โอเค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 คุณผู้ชม
ชิบหายแล้วเพื่อนล่อมาเพื่อนล่อมา
ใช่ปะเนี่ย
ไม่ใช่เพื่อนล่อมาเหมือนเพื่อนจะล่อมานะเท่าที่กูเห็นนะชัดเลย
โอ้มาแล้วไง
ชัดเลยชัดเลยชัดสวยก่อนตันโดน เพื่อนกำลังเปิดอีกประตูนึงอยู่
เนียนเนียนเนียนเฮ้ย
แอบไว้ก่อนแอบไว้ก่อนให้เพื่อนเปิดอีกประตูนึงก่อนก่อน สวยไปอีกกลับไปประตูเดิมกลับไปประตูเดิม
ไปแล้วไป ดิไปดิไปดิเออ
สวย
สวยดิ มาปะเนี่ยไม่มามั้ง
ได้ออกได้แต่เพื่อนเราอาจจะไม่รอดไอ้ผู้หญิงเอ้ยมาแล้วมาแล้วเพื่อนมาอยู่ประตูเดียวแล้วก่อนแล้วไป
เออ เรียบร้อยไปออก
โอเค โอเค โอเค
โอเค
ก่อน
โอเคครับคุณผู้ชม EP นี้ถือว่ารอดนะครับสวยจุกได้แบบสมบูรณ์แบบมากครับ
สวยเลย
โอเคครับก็ถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ช่อง DayISGone ด้วยนะครับพรุ่งนี้ EP 3 มาแน่นอนครับ สำหรับวัน
ไป
โอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ